ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าในวันที่ ยี่สิบ มกราคมกันนะคะ เราจะเริ่มจากไปที่โปรแกรมเข้าที่เมนูหลักนะคะ ตรงนี้ เราจะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกดปุ่ม Workflow ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปที่ใบลดหนี้สินค้าค่ะ เอส ซี กับ เอส เอ็ม นะคะ ตัวนี้เราจะเลือกเป็น หนึ่งจุดห้า ค่ะ ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ กดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างใบลดหนี้เงินเชื่อนะคะ ตรงนี้นะคะ โปรแกรมจะรันให้เราถูกต้องแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Enter ได้เลยค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาเพิ่มรายการโดยการกด เอฟ สาม ค่ะ เราจะไปเพิ่มตรงวันที่นะคะ วันที่เอกสารเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบ ศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ จากนั้นโปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นชื่อลูกค้านะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างเลือกลูกค้าที่ต้องการ ณ ที่นี้โจทย์ให้เป็นของร้าน ไอ ที สระแก้วนะคะ แล้วกดปุ่มเลือกค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างยอดหนี้ขณะนี้ให้เรากดปุ่มโอเค แล้วจะขึ้นหน้าต่างใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี ให้เราตอบ yes ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปตรงค้นเอกสารอ้างอิงตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น N เป็น Y ค่ะ โปรแกรมนะคะจะระบุเลขที่เอกสารขึ้นหน้าต่างระบุเลขที่เอกสารมานะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาตรงนี้นะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด enter นะคะ เออ ในโจทย์นะคะ ขออภัยค่ะ เราจะใส่เป็นเลข ศูนย์ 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 สาม นะคะ ศูนย์ สี่ ตัวค่ะ แล้วกด enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เรานะคะ มีตัวเลือกอันเดียวคือเลือกรายการ invoice ที่อ้างอิงนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดเลือกค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะรันให้เราแบบนี้ จากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เราตอบ yes นะคะ จากนั้นเราจะไปตรงตัว T ค่ะ ตัว T ให้เราใส่จุดแล้วกด enter นะคะ ณ ที่นี้เราจะเลือกชนิดสินค้าที่ต้องการคือรหัสหนึ่งคือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ให้เรากด enter เพื่อเลือกค่ะ จากนั้นชื่อลูกค้านะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด enter นะคะ ณ ที่นี้โจทย์ให้เป็นโน้ตบุ๊กจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ ให้เราเลือกโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ และใส่ตรงจำนวนนี้นะคะ คือเปลี่ยนเป็นหนึ่ง แล้วกด enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับอันนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะรันให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างลงบัญชีอัตโนมัติมานะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ เอ้ย ให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ขอโทษค่ะ ณ ที่นี้เราจะต้องพิมพ์นะคะ แต่ผู้ทำนะคะยังไม่พิมพ์นะคะ เราจะตอบ no ไปก่อนนะคะ จากนั้นโปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างเดิมมาเพื่อบันทึกรายการต่อไป เราจะไม่บันทึก เราจะกด escape เพื่อออก ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ ตอบ yes ค่ะ และ escape ออกอีกหนึ่งรอบนะคะ cancel ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นวันที่ ยี่สิบ ค่ะ